สวัสดีครับ ผมร้านสุนามินะครับ อันนี้ก็จะเป็น PCX ใส่ตัวพ่วงรุ่นใหญ่หน้าสั้นนะครับ สีดำเงาสวยเลยครับ อันนี้ก็จะครบเลยมี กันชนหน้า กันชนบังโคลน ตะแกรงหลัง แล้วก็ที่จับเด็กเป็นสแตนเลส แล้วก็ตัวกันสะบัดจะเป็นตัวรุ่นใหม่ รุ่นนี้จะเป็นตัวกระบอกใหญ่กว่าเดิม ขนาดของกระบอกมันจะเป็น นิ้ว 2ครับ แกนก็จะใหญ่ขึ้น แกน 12 มิล ตัวใหญ่ซีลด้านในก็ใส่ เพิ่มอย่างละ2ตัว จะแข็งแรงกว่าเดิม อัปเกรดจากตัวเดิมขึ้นมาครับ โอเค ลองไฟเปิดไฟให้ดูนะ โอเค ก็จะมีไฟหน้า ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ ไฟท้าย แล้วก็ไฟเบรก รุ่นนี้ไฟเบรกจะเป็นรุ่นกระพริบนะครับ จะมองเห็นชัดเจนเลย ออกตามรถมอเตอร์ไซค์เลยครับ มีเบลต์ เบาะ ตัวใหม่ลายใหม่ โอเค ครบเรียบร้อยเลยครับ แล้วก็ หมุนรถให้ดูนะ อันนี้มาจากกำแพงเพชรเลยนะครับ โอเค ไม่หมุนออกมาอีก ให้มันเห็นพ่วงชัดๆ หมุนมาทางนี้ดิ ให้พ่วงออกข้างนอกดิ พอ โอเค รุ่นนี้ก็ใส่ได้กันทุกรุ่นนะครับ อย่างพวก 150 ซีซี ขึ้นไป หรือว่า 125 ซีซี ทรงนี้ก็ใส่ได้หลายตัว ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเราได้นะครับ ร้านสุนามิมอเตอร์ไซค์ 087 085 4576 ช่างตั้ม สวัสดีครับ